คนละครึ่งพลัส 1.5 คืออะไร เช็ควิธีรับเงินเพิ่มสูงสุด 2,000 บาทสำหรับร้านค้า สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็นำข่าวคราวคนละครึ่งพลัสมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชม จะเป็นอะไรนั้นติดตามชมในคลิปนะคะ วิธีรับเงินเพิ่มสูงสุด 2,000 บาทสำหรับร้านค้าร่วมคนละครึ่งพลัสเฟส 1.5 เช็คเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ยังไง เรามาติดตามกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลคิกออฟโครงการคนละครึ่ง และเริ่มใช้สิทธิ์เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 68 ที่ผ่านมา ล่าสุดกระทรวงการคลัง ได้ต่อยอดเพิ่มเติมด้วยโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 1.5 โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสด้วยการเพิ่มทักษะให้กับร้านค้าในโครงการขายของออนไลน์รวมถึงเพิ่มทักษะด้าน AI ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านนะคะทุกคน โดยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 1.5 จะต้องเข้าอบรมพัฒนาทักษะและผ่านการฝึกอบรม ถึงจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเพิ่ม 2,000 บาทต่อร้านค้านะคะทุกคน คนละครึ่งพลัสเฟส 1.5 คืออะไร โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 1.5 เป็นโครงการต่อยอดเพื่อยกระดับร้านค้ารายย่อยสู่เศรษฐกิจดิจิทัล รัฐบาลสนับสนุนเงินสูงสุดร้านละ 2,000 บาทสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมอบรม 4 รูปแบบ เช่น อบรมออนไลน์ทดลองใช้บริการดิจิทัล หรือเข้าร่วมฟู้ดเดลิเวอรี่ร้านค้าที่ได้สิทธิ์ประกาศผล 23 ธันวาคม 2568 และเริ่มโอนเงินให้ 25 ธันวาคม 2568 นะคะทุกคน และสำหรับคุณสมบัติร้านค้าที่จะร่วมคนละครึ่งพลัสเฟส 1.5 ก็คือ เป็นร้านที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งพลัสก่อนเริ่มอบรมนะคะ และเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เลือกอบรมผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่นะคะทุกคนต้องไม่เป็นร้านค้าที่อยู่ในฐานข้อมูลของแพลตฟอร์มนั้น ก่อนวันที่ 18 พย 68 นะคะ และไม่เป็นผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะด้วยนะคะ และไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือเรียกเงินคืนในโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 1 ถึงเฟส 5 อีกด้วยนะคะทุกคน เริ่มอบรมช่วงไหน เริ่มอบรมตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 68 ร้านค้าได้ประโยชน์อะไรบ้าง ได้รับเงินเพิ่ม 20% ของยอดขายสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทต่อร้านค้านะคะ ทุกคนได้ต่อยอดธุรกิจและทักษะต่างๆ เพิ่มทักษะ AI สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ดิจิทัล และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เช่น ระบบบัญชี ระบบส่งเสริมการขายฟรี 6 เดือนด้วยนะคะ ซึ่งร้านค้าสามารถเลือกอบรมได้ 1 ใน 3 โดยมีเงื่อนไขต้องปฏิบัติตามเพื่อที่จะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลดังนี้ 1 เข้าร่วมเป็นร้านค้าบน Food Delivery Platform นะคะทุกคน 2. อบรมออนไลน์ของธนาคารออมสิน 3. อบรมออนไลน์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ร้านค้าไหนสนใจก็เข้าร่วมโครงการตามที่ได้บอกไว้ข้างต้นนะคะ ยังไงถ้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของคนละครึ่งพลัสก็ทางช่องก็จะรีบนำมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ชอบยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ